สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องราวของครูบรรจุใหม่มาเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน วัดเพิ่งเรียนจบครูใหม่ๆ และได้บรรจุประจำการที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ซึ่งพื้นที่ที่ครูวัดไปบรรจุนั้นค่อนข้างทุรกันดาร ห่างไกลจากเมืองมาก บริเวณรอบๆก็เป็นภูเขา ส่วนไฟฟ้าก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์ให้ความสว่าง วัดเดินทางไปถึงโรงเรียนที่จะมาสอนในช่วงวันหยุดยาว เมื่อไปถึงจึงตรงไปรายงานตัวกับครูใหญ่ของโรงเรียน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูกับนักเรียนจำนวนไม่มาก ครูใหญ่จึงพาครูวัดเดินรอบๆโรงเรียน ด้วยความที่ยังไม่มีที่พัก ครูวัดจึงเอ่ยปากถามไปว่า ปกติแล้วคุณครูที่นี่พักกันที่ไหนเหรอครับ ครูใหญ่บอกว่า ครูที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นที่ จึงพักบ้านใครบ้านมัน ครูวัดจึงถามต่อว่า แล้วแถวนี้มีโรงแรมหรือว่าบ้านเช่าหรือเปล่า ครูใหญ่เสนอให้ครูวัดพักที่บ้านด้วย เพราะโรงแรมที่ใกล้ที่สุดก็เดินทางอีกหลายกิโล ครูวัดมองไปรอบๆ ก็เห็นว่าที่โรงเรียนมีบ้านพักครูอยู่หนึ่งหลัง จึงเอ่ยปากสอบถามว่ามีคนพักอยู่หรือเปล่า ครูใหญ่อ้ำอึ้งก่อนจะบอกว่าบ้านยังว่าง แต่ว่ามันเก่ามากนะครูจะอยู่ได้เหรอ ครูวัดบอกว่าอยู่ได้ แค่ทำความสะอาดก็น่าจะโอเคแล้ว แกก็เลยอนุญาตให้ครูวัดได้พักที่นั่น หลังจากที่เดินไปหยิบกุญแจให้ครูวัดแล้ว ครูใหญ่ก็รีบขอตัวกลับอย่างเร่งรีบ แต่ก็ยังทิ้งจักรยานกลางเก่ากลางใหม่เอาไว้ให้หนึ่งคัน พร้อมกับบอกพิกัดร้านค้าที่พอจะซื้อของได้ ครูวัดจัดแจงซื้ออุปกรณ์และอาหารสำเร็จรูปสำหรับวันแรก แล้วก็ตรงไปทำความสะอาดบ้านทันที บ้านพักครูถูกปล่อยทิ้งร้างนาน ฝุ่นเกลอะกรังเต็มไปหมด ครูวัดทำความสะอาดตั้งแต่ชั้นบนจนถึงชั้นล่าง และสังเกตเห็นว่ามีห้องใต้บันไดอยู่ห้องหนึ่ง แต่ไม่มีกุญแจไข ด้วยความเหน็ดเหนื่อย แกจึงไม่ได้ใส่ใจ เอาข้าวของตัวเองมาตระเตรียม แล้วก็ไปอาบน้ำที่ห้องน้ำของโรงเรียนก่อน เพราะว่าห้องน้ำในบ้านยังไม่ได้ต่อน้ำมา คืนนั้นครูวัดเลือกนอนที่ชั้นสองของบ้านและหลับลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง จนเวลาล่วงเลยไปค่อนข้างดึก อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงกุกกักจากชั้นล่าง แกงัวเงียตื่นขึ้นมา หยิบตะเกียงเดินลงไปดู เดินลงไปแล้วก็มองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร พอกำลังจะกลับขึ้นข้างบน ก็ได้ยินเสียงพรึบ หางตาครูวัดเห็นบางสิ่งบางอย่างวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่พอหันไปมองก็พบกับความว่างเปล่า ด้วยความง่วงจึงเดินขึ้นไปนอนต่อ วันรุ่งขึ้นหลังจากที่เตรียมแผนการสอนกับครูที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ครูใหญ่ที่ดูเร่งรีบก็สาวเท้าเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เป็นยังไงบ้างครูนอนหลับสบายไหม ก็สบายดีนะครับ ครูวัดตอบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เสียงครูใหญ่ดูเป็นกังวล ไม่มีครับ ครูใหญ่มีอะไรหรือเปล่า เปล่าเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมให้คนไปต่อน้ำกับไฟให้นะครับในช่วงกลางวัน หลังจากที่ช่างไฟและช่างประปามาต่อน้ำต่อไฟให้แล้ว คืนนี้ครูวัดก็เลยเพลิดเพลินกับการเขียนแผนการสอน และเตรียมตำราเรียนบนโต๊ะญี่ปุ่นตัวน้อย จนเวลาล่วงเลยไปจนดึก จู่ๆเสียงนกแสกก็ร้องดังขึ้น ด้วยความตกใจแกก็เลยออกปากไล่นกที่หน้าต่าง จนมันบินหนีไป ขณะที่กำลังจดจ่อกับงานตรงหน้า แกก็ได้ยินเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้ง เสียงคล้ายกับฝีเท้าวิ่งลงบันได ครูวัดรีบวิ่งตามไปดูทันที แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ แกจึงหยิบเอาตะเกียงมาส่องหา เพราะว่ากลัวขโมยจะขึ้นบ้าน แต่ทุกอย่างยังคงเงียบเชียบ จังหวะที่แกกำลังจะก้าวขึ้นบันไดกลับข้างบนนั้น ก็มีเสียงดังเพลง คล้ายกับของตกแตกที่ด้านหลัง แกหันขวับไปทันที แล้วก็เห็นเงาดำวิ่งผ่านไปหลังบ้าน แกรีบวิ่งตามไป แต่พอไปถึงก็พบแต่ความว่างเปล่า สักพักเสียงประตูปิดดังปั้ง ทั้งที่ไม่มีลม ครูวัดเริ่มใจคอไม่ดี เหงื่อเริ่มออก ทั้งที่วันนี้อากาศเย็น แกรู้สึกเย็นสันหลังวาบขึ้นมาทันใด กำลังจะก้าววิ่งขึ้นชั้นสอง ก็ได้ยินเสียงหล่นตุ๊บ แล้วก็เสียงกลิ้งเคร่งเคร่งคล้ายกับมีอะไรหล่นในบ้านแล้วก็กลิ้งไปมา ด้วยความกลัวและความอยากรู้ แกจึงส่องตะเกียง แล้วรีบเดินไปดูวัตถุทรงกลมที่กลิ้งไปมาบนพื้น ครูวัดปรับสายตาให้ชินกับความมืด และก้าวขาไปที่วัตถุต้องสงสัย กำลังจะเอื้อมมือไปคว้าว่าคืออะไร แต่ของสิ่งนั้นกลับพลิกกลับมาทันที มันคือหัวคน ใบหน้าซีดขาว ตาโปน ปากแดง ค่อยๆฉีกยิ้มกว้างส่งมาให้ครูวัด ผมเผ้าที่ร่วงเป็นกระจุกกลิ้งไปมาพร้อมกับหัวเราะร่าด้วยความสะใจ ครูวัดแหกปากร้องลั่นทิ้งตะเกียงวิ่งขึ้นข้างบน กำลังจะก้าวถึงขั้นสุดท้ายก็ต้องเบรกจนแทบตกบันได เมื่อไปปะทะกับร่างหนึ่งที่ยืนขวางอยู่ ครูวัดมองขึ้นไปจากปลายเท้าอย่างกลัวสุดขีด แล้วก็ต้องช็อกเมื่อเห็นว่าร่างนั้นก้มลงมาแต่ไม่มีหัว เสียงดังแว่วมาจากไกลๆว่า เห็นหัวกูไหม เห็นหัวกูหรือไม่ ครูวัดกลิ้งตกบันไดด้วยความกลัวสุดขีด แกลืมความเจ็บปวดไปหมดสิ้น พยายามลุกผสมคลานออกนอกบ้านให้ไวที่สุด กำลังจะถึงประตูอยู่แล้ว จู่ๆก็มีร่างหนึ่งทิ้งดิ่งลงมาจากด้านบน หล่นตุ๊บขวางที่หน้าแก ร่างนั้นคอบิดไปด้านหลัง ลิ้นจุกปาก ตาเหลือก ตัวบวมอืดส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง พร้อมด้วยเสียงหัวเราะด้วยความสะใจที่ดังมาจากหัวที่กลิ้งไปมาด้านหลัง ช่วยด้วย ครูวัดตะโกนสุดเสียง แล้วก็สติหลุดสลบคาที่อยู่ตรงนั้นนั่นเอง รุ่งเช้าครูวัดได้รับการช่วยเหลือจากครูใหญ่และก็ชาวบ้าน และตอนนี้แกไม่ได้อยู่ที่บ้านพักหลังนั้นแล้ว ครูใหญ่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูวัดตอบเหมือนคนติดอ่าง กว่าจะคืนสติพูดจารู้เรื่องก็ป่าไปครึ่งค่อนวัน ครูวัดเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟัง และถามว่าบ้านนั้นเคยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครูใหญ่ถอนหายใจก่อนจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนั้นเคยมีครูชายกับครูหญิง สองสามีภรรยาอาศัยอยู่ ด้วยความที่ครูผู้หญิงเป็นคนสวย อัธยาศัยดี ครูผู้ชายก็เป็นคนขี้หึง จึงเกิดการทะเลาะกันเป็นประจำ จนวันหนึ่งไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกัน แต่น่าจะหนักมาก เพราะครูผู้ชายพลั้งมือบีบคอ และโยนครูผู้หญิงลงมาจากชั้นบนจนคอหักหมุนไปข้างหลัง ส่วนครูผู้ชายก็ไปผูกคอในบ้านหลังนั้นแหละ ช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นเป็นช่วงปิดเทอม ทำให้ไม่มีใครพบศพ จนกระทั่งเปิดเรียน กลิ่นเหม็นคละคลุ้งเต็มไปหมด จึงแจ้งตำรวจเข้าไปดู ก็พบว่าครูทั้งสองนั้นขึ้นอืดเป็นที่เรียบร้อย แต่ศพของครูผู้ชายถูกเชือกรัดที่คอจนขาดกระเด็น เป็นภาพที่สยดสยองมากเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่บ้านนั้นได้อีกเลย โดนหลอกแทบทุกราย ครูต่างถิ่นที่มาสอนที่นี่ เขาก็อาศัยขับรถเข้าออกเมืองเอา หลังจากนั้นครูวัดก็ย้ายออกจากบ้านทันที โดยไปอาศัยอยู่กับครูใหญ่ก่อน พอขยับขยายหาที่อยู่ใหม่ได้ จึงย้ายออก และไม่นานหลังจากนั้น บ้านพักครูหลังนั้นก็ถูกรื้อทิ้ง และนำไม้ไปถวายวัดทั้งหมด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของครูบรรจุใหม่ ที่บังเอิญไปพบเรื่องราวสยดสยองในบ้านพักครูของโรงเรียน หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ